ดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการผสมเฮอร์บกรีน ก่อนอื่นนะคะ เราหาภาชนะที่เราหาได้ง่ายๆคือแก้วพลาสติก แล้วก็ช้อนที่เราใช้รับประทานอาหารนะคะ ตักเฮอร์บกรีนตามอัตราส่วนที่ต้องการ ใส่ลงในแก้วนะคะ หลังจากนั้นเติมน้ำให้ได้ประมาณครึ่งแก้วนะคะ และคนจนเฮอร์บกรีนนะคะ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำ เท่านี้เราก็จะได้สารละลายเฮอร์บกรีนพร้อมที่จะผสมในถังฉีดพ่นค่ะ หลังจากที่เราได้สารละลายเฮอร์บกรีนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เทลงในถังหนึ่งส่วน แล้วก็จะนำสารละลายเฮอร์บกรีนที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เทลงในถังฉีดพ่น หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำให้ได้ตามอัตราส่วนที่ต้องการนะคะ อย่างถังฉีดพ่นเครื่องนี้นะคะ จะอยู่ที่อัตราส่วน ยี่สิบห้า ลิตร หลังจากนั้นเราสามารถใช้มือคนเพื่อให้สารละลายเฮอร์บกรีนนะคะ เข้ากัน เท่านี้เราก็จะได้สารละลายเฮอร์บกรีนพร้อมใช้งานแล้วค่ะ สำหรับข้อมูลท่านที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับอัตราส่วนวิธีการผสม หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆ สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฮอร์บกรีน ดอท เอเชีย หรือ YouTube ขอบคุณค่ะ